สวัสดีครับ มาเยี่ยมพ่อตาแม่ยายอยู่สุรินทร์ครับ แล้ววันนี้มีภารกิจครับ เดี๋ยวไปตามเรื่องครับ มีเทศอย่างกัน ตามมาเลยครับ คือการ เลี้ยงไหม ครับเธอแรกครับ ได้มาเห็นการเลี้ยง เลี้ยงไหม เอาใบหม่อนให้มันกินนี่ครับนี่ อันนี้ก็คือ ใบใบหม่อนที่มันหนอนตัวหนอนมันกินไปแล้วเนี่ย มันก็เป็น ขี้ ขี้มันนี่ครับนี่เม็ดขี้
ใช้เป็นปุ๋ยได้
มันสามารถเอาไปทำเป็น
ปุ๋ย
ทำเลยนะ
ปุ๋ยได้
อ้าว ถามผู้ผู้รู้ดิ
วันนี้เรามีตัวช่วยพิเศษ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรนะ
น้องมะปรางค่ะ
ช่วยย่าย่าเลี้ยง อ่า
เลี้ยงหนอนไหมค่ะ
ใช่เลี้ยงมานานหรือยัง
ประมาณค่ะน่าจะถึงปีแล้วมั้ง
ได้ปีหนึ่งแล้วเนาะวันชช่วงนี้ครอบครัวเราก็กลับมาเลี้ยงไหมกันอีกครั้ง แม่ป้าแล้วก็น้าก็รวมกันนะคะ ว่าเออเราอยาก สืบทอดวิธีการเลี้ยงไหมของยายนะคะ แล้วก็จะถ่ายทอดให้ลูกๆหลานๆอันนี้เป็นรุ่นต่อไป <laughs> ตอนนี้กำลังเรียนรู้วิธีการเลี้ยงไหมอยู่นะคะ
นี่แหละ นี่ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็นี่มีช่วยเลี้ยง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่โตด้วยใช่ไหมคะ
เท่แรกเท่แรก
ครั้งแรกเลย อาหารที่
อืม
หนอนไหมกินแล้วนะคะแล้วก็ขับถ่ายออกมาแล้วก็เอามาแยกกากออก
นี่เราไม่เอาเนาะ
ก็คือส่วนที่เขากินไม่หมด เราก็จะแยกทิ้ง แล้วก็อันนี้เป็น มูลของ หนอนไหมนะคะ อันนี้เราก็จะแยกเอาไว้เพื่อเป็นปุ๋ยได้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ใบหม่อนที่บ้านของเรานะคะ ที่เรา
อันนี้ใบมันเอาไว้ให้
เลี้ยงไหม
ให้ตัวนอนมันกินครับนี่
ก็เป็นหม่อนพันธุ์ใหญ่นะคะ
พันใหญ่พันใหญ่ใบใหญ่
นี่เอา
ใบใหญ่ การเลี้ยงไหมก็เป็นการดูแลที่แบบว่าค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะคะ ทุกอย่างก็ต้องปลอดสารพิษนะคะ
วิถีชาวบ้าน สืบสานวัฒนธรรมเก่าแก่
ใช่ค่ะ
ไปไปเบิ่งกันครับ
ต่อไปเรามาดูวิธีการให้อาหารกัน
ต่อต่อ
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูการให้อาหารหนอนไหมนะคะ
เออเจอพอดี
ผู้ สืบทอดจากยายนะคะ
นี่ด้วยนี่ด้วย
รุ่นนี้อันนี้เป็นรุ่นของแม่ๆนะคะ
รุ่นนี้ด้วยรุ่นนี้ด้วย
อันนี้คือ แม่เงื่อนนะคะ แม่เงื่อนเป็นแม่ของติ๋มเองนะคะ ยิ้มหน่อย น้ำหมากจะกระเด็นเปล่า <laughs> อันนี้แม่ติ๋มนะคะ ชื่อแม่เงื่อนนะคะ
จ้ะ
อันนี้เป็นคุณน้านะคะน้าเสมือนนะคะ อันนี้ค่ะป้าบุตรค่ะ เราก็แกะผ้าออกนะคะ
ดูนะคะ ดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะย้ายตัว
ย้ายตัวแล้วก็เอาใส่ใส่ด้งใหม่อีกนะคะ
ตัวหนอนไหมนะคะ
ด้วยชัดๆนะคะ
สังเกตว่าตอนนี้เรา อยู่กันในมุ้งนะคะ
ใช่ ไปมอง
ที่เรากางมุ้งนะคะ เพราะว่าป้องกันแมลงวันนะคะ เราไม่ให้แมลงวันมากวนตัวหนอนไหมของเรานะคะ
ขั้นต่อไปนะคะ
หนอนไหม
นี่ค่ะใบหมอนนี่ค่ะ ใบใหญ่ๆใบเริ่มเทิมเลยค่ะ
มีมีมี
นิดนึง นิดนึง
ถ้าใบมันใหญ่ก็จะฉีกนี้ให้เขากินง่ายๆ ให้เขากินง่ายๆ
ใบใหญ่ฉีกออกมา
อืม
ต้องฉีกให้เขากินนี่
นี่
ค่ะ
อายุสักปหนึ่งปสองนี่แหละ
แม่ไว้ชั้นไหน
แม่พาไปเก็บหมอนเก็บใบหมอนแบบนี้แหละค่ะ
กันที่ว่างนั่นแหละ แล้วก็เอาไอ้นั่นออก
ไอตรงไหน
แม่พาไปเก็บ
เออ ตรงนั้นแหละ
แล้วก็เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมตั้งแต่เล็กๆวัฒนธรรมให้เพื่อลูกเพื่อหลานจะได้เลี้ยงต่อไป
เออเอา พื้นฟูไว้
ใน ข้างหน้านะคะ
นี่ อันนี้คือทายาทคนเลี้ยงไหมคนต่อไป <laughs> ก่อนเรียนรู้งานกันไว้ก่อน ต้องหัดไว้ตั้งแต่เด็กๆ เดี๋ยวโตไปก็นี่แหละ
นี่
ทายาทคนต่อไป ใช่ไหม เลี้ยงไหม
เลี้ยง
เลี้ยง นี่
นี่ นี่
โอ้ย
อยู่ในมุ้งแม่ มุ้ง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 
อันนี้ต้องให้ทุกวันไหมแม่อาหาร
แม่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 นี่ยังเหลือมาด้วย
ให้ทุกวันทุกเวลา
วันละกี่ครั้ง
สามครั้ง
ฮะ สามครั้งเลยเหรอ
มีต่อวัน
โอ้โห อันนี้เราห่างจากการเลี้ยงไหมมานานมาก ตั้งแต่ยายไม่อยู่เราก็ไม่ได้เลี้ยงกันเลย กิจกรรมมันหยุดจ้า
นี่บุญเกทันเกิดทันโย ให้ลูกๆหลานๆได้เลี้ยงเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณแม่เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ สืบทอดวัฒนธรรม
ของพื้นบ้านจังหวัดสุรินทร์
ถ้าอยากมาดู อมหมากด้วยนะ
อืม
เที่ยวหมากด้วยนี่ถ้าอยากมาดูก็ให้มาดูที่บ้านหนองมะโละน้อยตำบลหนองบัวอำเภอ
อ่ะ
อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์หมู่เก้านะคะ ดูมาชมก็มาดูได้นะคะ
ก็ขอเชิญนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายๆด้วยนะคะ
กด subscribe
กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยค่ะ
กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะกดกระดิ่งกริ๊งให้หน่อยนะคะ
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
คลิปนี้ค่ะ หมุนหมุนหมุนแล้วก็ยัด
อืม
อ่า
เสร็จแล้ว นี่ กิจกรรมของมะพร้าว
สุรินทร์ถิ่นนี
ที่ย่าๆเลี้ยงไหม
้มากมีช้างใหญ่ สุรินทร์ถิ่นนี้ มากมีช้างใหญ่
หมดย่าง
ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา
นี่นะครับ คือวิถีอีสาน
ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มาผ้าไหมเนื้อดี
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสืบสานมานี่ครับ คือการ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเฮ็ด ผ้าไหมงามๆให้
ร้อยสีพันลาย
ผู้เราได้ใช้โอกาสได้มาเนาะครับเนาะ
ผ้าไหมเนื้องามสมคำลือเรื่อง
มาสุรินทร์ บ้าน พ่อตาแม่ยายเพิ่นเฮ็ดนี่ครับ
แขกบ้านต่างเมื
เลี้ยงเลี้ยงไหม
องมาเยือนเมืองสุรินทร์
เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวจะพาเบิ่งกระบวนการทอครับ
แขกบ้านต่างเมืองมาเยือนเมืองสุรินทร์
เดี๋ยวเทื่อหน้า
เกือมงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่น
จะได้มาอีกเดี๋ยวจะพาเบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
ประเกือมงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่น
เดี๋ยวเทื่อหน้าเจอกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเนาภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มา